สวัสดีครับ มาพบกับ KJR Channel นะครับ พา นิวกี้กับขี้กระตือกมาลอยกระทงนะครับ
เอากระทงไม่ใส่
นี่คือขี้กระตือของเรา ไอ้ขี้กระตือเขา
เดี๋ยวเราหาทางลงก่อนเราจะลง
เราลอยกระทงวันที่1 พฤศจิกายน เฮ้ยมึงจุดดีๆดิไอ้เด็ก
มือสั่น พอแล้วพอแล้ว
มันติดอยู่ไหมอ่ะ
เปิดแก๊ส
มันไม่ติดจุด
เออได้จุดเถอะ
พอหอนมันหอน บอกหอนหอนหอน
อันแรกติดแล้วอันที่สองไม่ติด
มันต้องจุด
มันเสียไปหึงโพด
หอนกับว่าหอนบ่หอน
เฮ้ย
หอน
คุณคิดยังไงกับวันลอยกระทงวันหลังเขา1 วัน
ปกติ
ปกติ จะตายเดี๋ยวนี้
นี่ต่อดิ
นี่คือทีเด็ดของเรา
ไอ้บอสโอเค โอ้ยมันรับ ไม่ดำเลย
แล้ววีมันก็เลิกกันสิ
เลิกกันเลย ค่อยลงไป
ไปแล้วครับทางเดินเราอย่าง
เอาตั้งมากเลย
โปรทั้งเรามากันแบบครัวครอบสี ครอบครัว ได้เถอะโอ้โห การเดินแบบทุรักทุเล
ไปแล้วไปแล้ว
รอฉันด้วย
มันทำไมเดินง่ายจังเลยครับ ทำไมมันเดินง่าย
ดูอย่างนี้เนี่ยมันน่าจะมีใครมาลอยนะครับพวกเราน่าจะเป็นกลุ่มแรกนะครับของวันนี้ เรามาเปิดซิงกันเลย
เพราะมันอยู่กลางทุ่งเลยนะ ตายสิไอเด็กเดี๋ยวมันก็ตกลงไปหรอก
ค่อยสิ
เดี๋ยวเพิ่งไงทูบเยอะมากทูบเลย
พออยู่ว่างนี้ได้บ่
โยนเราไปเลยไม่ต้องโยนไป
โยนลงไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวบ้างอย่ากล้ามา เดี๋ยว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 อ้าว
ไปแล้ว เอาไปดาวบ๊ายบาย
โอ้เมื่อกี้ก็ยากไปเลยอธิษฐานก่อน
บาดใจ พ่อมึงล่ะ ปล่อยลูกไปเลย
เดี๋ยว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  ว้าวปล่อยเลย
ไอ้มัน
เอ้าคว่ำไปแล้ว
ปีที่มึงละค่อย
ความเลย
ไหน
ยังหอน
ยิ้มยิ้มโชว์กล้องหน่อย ยิ้มโชว์กล้องหน่อย
แล้วเรือดำน้ำไม่ดำก็ไม่ไป ไปไปเพื่อนของเจ้าเดมาจะคอยถือ
นี่เหลือของฉันนะ
ไม่ดำไปที่แล้วไม่คอยถือ
มึงก็โยนแม่นางกระทงนะ
มันโยน
บ้านมึง
ของเจ้าแย่
บ้านมึงเขาพาลอยเลยนะ นี่คือเจ้าของเรือดำน้ำ เบอร์179997
997
เหรอ
997
นายจะโยนไปทางไหน
ไม่ติดละ นี่เรือดำน้ำลุงตู่นะครับ ลอยกระทงกันเราจะลอยวันไหนก็ได้เรื่องของเราเนาะไม่เร็วมาก
ชิว
หาแล้วครับ
ชิวโคตร ต้องอธิษฐานเหรอ
เลื่อนไปไกลๆเลย
ลุงตู่ออกไป
ลุงตู่ไปแล้วนะครับ ลุงตู่ไปแล้ว
เฮ้ยไม่จมอ่ะ
ลุงตู่ไปแล้ว
ไอ้หลามหมอว่าจะจมมันไม่จมเฉย
ลุงตู่ข้างบ้านนะ
มันเป็นร้อนตอนนี้ต้องดูได้
เฮ้ย ได้
ไม่อยาก
ไอ้นี่พี่กินลง